Bangkok Story พาเที่ยวลิตเติ้ลอินเดียย่านที่มีดีแบบไม่ little
อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยว Little India Little India ก็คืออยู่ถนนพาหุรัดในพาหุรัดเนี่ยคุณได้เจออาหารอินเดียเสื้อผ้าอินเดีย วัดซิก วัดจีน มาเรียนรู้ประสบการณ์ของคนอินเดียที่อยู่ในประเทศไทยมามากกว่า 100 ปีครับ
ยังไม่ทันตั้งตัวพี่ประเสริฐก็ป้ายยาหนักมาก บอกเลยว่าลิตเติ้ลอินเดียมันไม่ little นะเธอ แต่ก่อนจะไปเที่ยวจุดไหนขอชมเลยนะว่าตอนนี้ทางเดินเขาเดินโล่งสบายมาก เพราะย่านนี้เขาจัดระเบียบฟุตบาทกันเรียบร้อย นี่แอบไปสืบมาว่าแต่ละร้านก็มีป้ายทะเบียนของกทมอย่างดีคือเลิศเวอร์ต่อเลยสายมูไม่มีแผ่วเดินนิดเดียวถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานหันพาหุรัดที่นี่เรื่องขอพรคือยืนหนึ่งทั้งงานเงินความรักสารพัดได้พรแล้วก็ต้องเติมพลังมาแวะฝั่งตรงข้ามที่มีร้านอาหารอินเดียในตำนานอย่างโลโยอินเดีย กินไปน้ำตาไหลไปเพราะปานิปุรีกับ butter chicken คือดีมาก มื้อนี้เต็ม10ไม่หักกินเสร็จก็เดินย่อยชิวๆที่คลองโอ่งอ่างบรรยากาศดีวิวสวยถ่ายรูปปัง ยิ่งมาเย็นๆหน่อยคือ feel โรแมนติกมาก จบทริปลิตเติ้ลอินเดียแบบเต็มอิ่ม แต่จริงๆ ที่นี่ยังมีอะไรให้ค้นอีกเพียบ พอลิตเติ้ลอินเดียของเขาดีจริงแบบไม่ little เลยจ้า